เขามาถามว่าเป็นหยังคือนั่งเศร้า เป็นหยังคือนั่งกินเหล้า นั่งเศร้าอยู่คนเดียว ก็จักสิตอบว่าจั่งใด ว่าผู้สาวเฮามีแฟนใหม่ตัวเสี่ยว ก็เลยกินเหล้าคน
สวัสดีครับ
เดียว อย่างที่โตเห็น
กำนันแย้มผู้กับหลานน้อยครับผม
เลยตัดสินใจเอารูปให้เบิ่งว่ามันเหลือเกินบ
มื้อนี้ก็ สิพามาเบิ่งเบื้องหลังนะครับเบื้องหลัง
่รูปนี้ รูปเขานอนบัดสี
ของการบันทึกเสียงเพลงของนักร้องนะครับผม
กันอยู่ทั้งเต
เป็นงานจ็อบอีกงานหนึ่งเนาะครับผม
ียง สิให้เฮาคิดว่าจั่งใด
สำหรับ ห้องบันทึกเสียง เอช ดี Studio ของกำนันแย้มนะครับผม
ให้คิดว่าเขานั่งกินข้าวนำกันอยู่เทิงเถียง แต่รูปเขานอนนำกันอยู่เทิงเตียง สิให้หมายความว่าจั่งใด เห็นเจ้าโพสต์ยามใดแล้วนั่งฮ้องไห้ เบิ่งยามใดก็น้ำตาไหล เจ็บคือจั่งสิตาย
ครับ
เจ้าเฮ็ดแบบนี้ เจ้าหมายความว่าจั่งใด เจ้าเอาอิหยังเฮ็ดหัวใจ
ลองลองเพลงดีนะครับ ลองเพลงดีมาก
สิทำร้ายกันปานนี้ฆ่ากันตายซะยังดีกว่า
ตอนนี้กำลังจะ บันทึกเสียงจริงนะครับ ดนตรีเป็นดนตรีที่เขาเจ้าเฮ็ดมาเองนะครับผม อันนี้ก็มาใส่แต่แค่เสียงร้องนะครับ ใส่แต่เสียงร้องจะเอาเสียงร้องดิบๆไป เพื่อจะไป mix เสียงเองไป จัดการเสียงร้องเองครับดนตรีนะครับ เสียงดนตรีก็เป็น demo นะครับ เสียงดนตรีก็เป็น demo อ่า กึ่ง demo กึ่งสำเร็จนะครับ ยังยังยังบ่ทันได้ mix เสียงนะครับ เป็นเอามา ให้ร้องให้ใส่เสียง เพื่อจะเอาเสียงร้องนี่ไปแล้วก็จะไป mix อีกรอบนึงนะครับผมสำหรับ ศิลปินของอุดรธานีบ้านหยังก็ฮะ
อันใดครับ
อยู่บ้านบ้านบ้านใดก่อน
บ้านโนนตาลครับ
ฮะ
บ้านโนนตาล
บ้านโนนตาล
ตัดสิน
โนนตาลทาง
เชียงพิณนี่ครับ
ทางเชียงพิน
ตำบลเชียงพิณ
อ่า
เหลือเกินบ่
บ้านโนนตาลนะครับ เข้าไปแถวอ่า
รูปเขานอนบัด
อ่าเลยบ้านทอนไปนี่เนาะ
กัน
แม่นครับ
เลยบ้านทอนไปยังบ่ทัน
อยู่ทั้งเตี
ฮอดหนองสวรรค์นี่เนาะ
ยง
กายหนองสวรรค์เลยเข้าไป
โอ้ไกลหนองสวรรค์แล้วก็เลี้ยวเข้า
แม่นครับ
ว่าจั่งใด
แม่นครับ
ให้คิดว่าเขานั่งกินข้าว
ศิลปินบ้าน โนนตาลนะครับ
นำกันอยู่ทั้งเถียงแต่รูปเขานอนนำกันอยู่ทั้งเตียง
ลูกหลานบ้านอ่า อ่าอุดรธานีของเรานะครับผม
สิให้หมายความว่าจั่งใด
ก็เคยมาบันทึกเสียงที่ห้องเฮาดนตรีโดยมะเดี่ยวนะครับ
เห็นเจ้าโพ
ก็เพลงอิหยังกันนะ
สต์
เพลงไอ้
เสียเส้น
ยามใดแล้วนั่งฮ้อง
เสียเส้นเออบักเสียเส้นเนาะ บักเสียเส้นบักหนึ่งแล้วก็อีก
เบิ่งยามใดก็น้ำต
อย่าอีกอันหนึ่ง
ผมก็จำบ่ได้แล้ว
ชื่อว่า เพลงหยังเพลงเสียเส้นล่ะครับ บักเสียเส้นนะครับ บักเสียเส้นหรือว่าเสียเส้นซื่อๆนี่ล่ะนะครับ
เสียเส้นครับ
เสียเส้นนะครับ อ่าชื่อนักร้องชื่อว่า อ่า
บัดดี้ใจปิติ
บัดดี้ใจปิตินะครับผม เป็นผู้ที่มีความสามารถนะครับ แต่งเองนี่เนาะ
แม่นครับ
เลาเลาเลาแต่งเองนะครับ เป็น
แต่งแล้วก็ไกด์ให้เพิ่น
แต่งเองแล้วก็รับทำไกด์ทำหยังเล่นดนตรีได้หลายชิ้นนะครับ มีความสามารถเพิ่นเป็นก็เป็น อ่า ผู้มากด้วยความสามารถนะครับผม ซึ่งคนทั่วไปก็บ่สามารถที่เฮ็ดได้คือเพิ่นนะครับ <laughs> บอกได้อยู่เนาะว่าเพิ่นเป็น อ่า
สายตาพิการสายตาพิการ
อ่าสายตาพิการนะครับ ก็คือเพิ่นนะครับ อ่า มองบ่เห็นนะครับ มองไม่เห็นแต่มีความฝันนะครับ มี อ่า ความสามารถสูงนะครับผม อะ สำหรับคลิปนี้ อ่า เบื้องหลังของการทำงานนะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ไว้เจอกันกับเพลงของ อ่า น้องเขานะครับ เพลงนี้ชื่อว่าเพลง อ่า
เจ้า เขาโพดเราเจ็บ
โคตรเขา
โพดเขาเราเจ็บ
โคตรเขาเฮาเจ็บนะครับ คอยติดตาม เดี๋ยวถ้ารอ เอ่อ ชมจากช่องปู่กับหลานน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาโพสต์สู่ฟังในเมื่อผลงานเสร็จออกมาแล้วนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ